เกมนี้คือที่สุดของ Kira 4YES แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยล่อไป 22 kill เลยนะ ภายใน 15 นาที มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยมีกฎเหล็กที่ห้ามทำอยู่นะ ถ้าจะกดตี้ 5 เนี่ยห้ามทำสิ่งนี้เลย บอกเลยว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับ ระบบเอาคุณแน่นะ เดี๋ยวจบเกมเนี่ยมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แล้วระหว่างเกมเนี่ยผมจะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยนะครับว่าเกมมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะ จริงๆเกมนี้ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสร้างช่องโหว่ให้เราทำแบบนี้ได้นะ เช่นเกมนี้เนี่ยโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะฝืนออกสร้อยเขียวนะ นี่ผมล่อไป 14 kill แล้วอ่ะยังจะออกสร้อยเขียวนี่มันก็ไม่ใช่ละ แล้วคีล่าเกมนำเนี่ยมันอำมหิตมากเลยนะครับ เกมนี้เป็นการชนะขาดที่สุดของซีซั่นนี้แล้วนะ เดินเกมยังไงเนี่ยไปดูกันเลย การ draft ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะ ผมตัดคีล่าเพราะว่าไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามาแก้สจวตนะ ก็เลยชิงตัดคีล่าก่อนเลย อยู่ใน rank Overlord 15 ดาวนะครับ เดี๋ยวจบเกมผมจะเปิดให้ดู rank ฝั่งตรงข้ามนะ เกมนี้บอกได้เลยว่า จะอธิบายการเดินเกมและการออกไอเทมแบบละเอียดยิบเลยนะครับ คนดูจะได้มองภาพออกแล้วก็ไปปรับใช้ได้นะ รูนไอเทมพลังแฝงในเกมนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ คีล่าเวลาฟาร์มเนี่ยให้ skill 1แล้วก็ punish เลยนะ มันจะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ patch นี้เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาเวทนะ เพราะว่า wave 3 wave เนี่ยจะชนพร้อมกัน patch กันก่อนที่ผมอัพ skill 2ก่อนเนี่ยเพราะว่าต้องการเก็บ punish ไว้ last buff เลยนะครับ patch ก่อนเนี่ยมันเสี่ยงโดนเวทนะ เพราะว่า wave กลางชนก่อนคู่กลางเนี่ยมันจะได้เดินเกมก่อนนะครับ บางทีฝั่งตรงข้ามก็เดินมาป่วนป่าเลยนะ แต่ว่า patch นี้เนี่ย skill 1แล้วก็ฟาร์มเร็วได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวฝั่งตรงข้ามมาเวทนะ ฟาร์ม blue buff หลุมเล็กแล้วก็มาเอาเต่านะครับ จากนั้นก็ฟาร์มหลุมเล็กอีกหลุมนึงนะ ก็ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าให้เน้นเอาเต่าก่อนนะ เต่าก็สำคัญมากๆเลยนะ เป็นการตัดไม่ให้ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเอานะครับ บางที offlane ฝั่งตรงข้ามกด offlane เราได้เนี่ย เขาก็จะมาเอาเต่าตัวนี้นะ มันทำให้การเงินฝั่งเขาเนี่ยนำเพิ่มนะครับ เพื่อนบวกก็ปล่อยกันไปนะ หาเวล4ก่อนเลยอันดับแรก ตอนนี้เวล4นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะ 30 วิมังกรเกิดนะครับ ถ้าเรา call เกมให้ offlane มาได้เนี่ย ให้มานะ เพราะว่ามังกรตัวแรกเนี่ยสำคัญมาก 1 เลยนะครับ buff เงินนะ 2 นอกจากได้เงินทั้งทีมแล้วเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยมี damage เพิ่มเติมนะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้น เคลียร์เลนเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมตั้งใจมาดักลายเดินคิกซี่นะ แต่ว่าเขาโลกลับบ้านไปก่อนนะครับ ตรงนี้มี 2 ทางเอามังกรกับเปิด fight นะครับ คิกซี่กับเปรีนะ ผมเลยเลือกที่จะเปิด fight ได้โอเมก้ามาครับ จากนั้นตัด wave เลย เพราะว่า wave เข้าเนี่ยผมจะเอาอีลินต่อนะ ตรงนี้แครี่ต้องยอมเสีย wave นี้ไปนะครับ flicker สวยครับสจวต เอาเลือดคิกซี่ได้นะ แล้วก็ดึงให้เพื่อนมาซ้อนนะครับ ลัมเบอร์ยกสวยครับ รอ ulti มานะ ulti มาเล่นต่อเลยครับ ไม่ถึง3นาทีนะครับ ได้มา4 kill เลย แล้วอีลินไม่มี flicker ด้วยอย่างนี้รอดยากครับ เอาสุดเลยนะ เวทสุดเลยครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราตัดสินใจพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ย ช็อตแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะ เราเห็นฝั่งเขาไม่พร้อมนะครับ ก็เลยเลือกเอาคนก่อนนะ เพราะว่าคิดว่าชนะ fight แน่ๆแล้วมันย้ำได้เยอะกว่านะ มันไม่เสี่ยงโดน last object ด้วยนะครับ เคลียร์คนก่อนแล้วก็เอา object นะ เป็นการตัดสินใจที่คุ้มมากเลย เริ่มจากการที่คิกซี่เนี่ยกลับไปรีเลยนะครับ fight เมื่อกี้เนี่ยเราจะเอามังกรก่อนก็ได้นะไม่ผิดนะครับ แต่ว่า จังหวะมันโบ๊ะบ้าพอดีนะ ตรงที่ roam ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามาแหลมพอดีนะ แล้วก็เลือดน้อยด้วย ตอนนี้ team fight 100% นะครับ เกมนี้เนี่ย team fight เกือบ 100% เลยนะพลาดไปตัวเดียวนะครับ บอกเลยว่าเวอร์มากครับเกมนี้ ฟาร์มวน timing จบก็ ทำเกมต่อเลยนะ fight นี้ลิกเตอร์มาด้วยครับ เข้าสุดเลย โฟกัสตัวหลังก่อน โหไม่ตายเฉยเลยครับคิกซี่ เพื่อนเราเล่นสวยนะครับ ได้อีลินมาด้วยนะ ลิกเตอร์ไม่ตายด้วยครับ fight นี้ รอดคู่เลย ฝั่งเขา low นะกล้าเล่นนะครับ ป้อมแรกแล้วก็มาแล้วนะ จากนั้นฟาร์มต่อครับ วนไปจบที่ blue buff เหมือนเดิมนะ เกมนี้มีจุดที่ทำให้เกมมันตามหนักเลยนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน แล้วก็เพื่อนๆก็ไปปรับใช้นะ อย่างแรกเลยนะครับโอเมก้าเนี่ยเขาฝืนออกสร้อยเขียวนะ ทั้งๆที่รู้ว่าสร้อยเขียวเนี่ยมันบางนะครับ นี่ขนาดเป็นฮีโร่ที่ ต้องใช้สร้อยเขียวนะ แล้วถ้าเป็นลมตัวอื่นเนี่ยโหย บอกเลยว่ายับครับเกมนี้ นี่ผมวิ่งใส่โดยที่ไม่กลัวเลยนะ แทบจะกันเพื่อนไม่ได้เลยครับ โฟกัสคิกซี่นะ damage เขาไม่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เล่นฟรีเลย นี่ทับชุดเดียวเองนะครับ เนี่ยบางมากครับ ผมถึงบอกไงว่าให้ออกการเวทมาก่อนนะ ถ้าเจอเวทเยอะนะ สกัดแรงจัดเลยครับ เข้ามาแก้สจวนนะเกมนี้ กล้าเล่นนะครับ เงินเรานำนะ เขา skill หมดไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ 6 นาทีนะ 9 kill กับ 3 assist นะครับ เกมนี้ เวอร์เลย จากนั้นก็วน timing ไปจบล่างนะครับ จบไหนก็ได้นะ เพราะว่า buff ไหนใกล้สุดผมก็เอาเลยนะครับ ไม่เกี่ยงนะ ก่อน 8 นาทีก็เหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่มังกรนะ 8 นาทีขึ้นไปเน้น Dark Slayer เหมือนเพื่อนจะเปิดไฟนะครับ ตรงนี้ ulti ไปเติมไฟเลย แล้วลมยกสวยจัดเลยครับ ตรงนี้เพื่อนเราชงสวยมากนะ คอร์สคิวเลยครับไฟนี้ หูยโคตรสุดเลย ตอนนี้เราเลือก object ได้เลยนะ ว่าจะเอามังกรหรือว่า Dark Slayer นะครับ ผมใกล้มังกรก็มามังกรก่อนเลยนะ8 นาทีก็ไปเอา Dark นะ 9 วิมี ulti นะครับ ตรงนี้เนี่ย roam เขาไม่เช็คนะ เงินนำเนี่ยผมดักอยู่แล้วนะครับ 100% พอ roam ไม่เช็คเนี่ยผมเลือกได้เลยนะ ว่าจะเอาใคร ถ้า mage มาด้วยก็โดนด้วยครับ เงินมันนำนะตอนนี้ combo แทบจะไม่ครบชุดด้วยซ้ำนะ แรงมาก จังหวะนี้มา2กับ1นะครับ สกัดนี่ทิ้งเพื่อนเลยนะ โหแล้วคิกซี่กับโอเมก้านี่แค้นผมมาก ก็โดน shutdown ไป เพื่อนเราปิดหลังสวยนะครับ แลกคิกซี่มาได้นะ ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับ1แลก2ตรงกลางเพื่อนเราไปเล่นนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โดนพลิกไฟได้นะครับ ถ้าตัว damage หลักหรือว่าตัวที่รวยอ่ะในฝั่งเรานะหรือว่าตัวแบกนั่นเองนะครับตายเนี่ยเราอย่าฝืนเล่นนะ บางที damage มันไม่พอนะครับเงินไปกองกับคนคนเดียวเนี่ยยากนะ ถึงไม่ใช่ผมเนี่ยแต่ว่าเป็นเพื่อนที่รวยเนี่ยก็พยายามรอเพื่อนนะครับ ตรงนี้ฝั่งเขา skill ไม่หมดแล้วนะผมเลยเล่นเลย บีแจนเสีย ulti ไปนะ โหแล้วโอเมก้าบางเฉียบเลยครับ จะฝืนออกสร้อยเขียวนะโอเมก้า มันกันใครไม่ได้เลยครับ fight นี้ จริงๆขึ้น Night Plate มาแล้วก็ แหวนกันเวทนะหรือว่าทอยชิ้นเล็กนั่นเองนะครับก็สามารถกันได้แล้วนะเกมนี้เล่นได้เยอะด้วย พอกันบ้านได้หน่อยเนี่ยก็ค่อยขึ้นไอเทมสร้อยเขียวนะครับเพราะว่าเรารีบ่อยอยู่แล้วนะ สร้อยเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับจะเกมตามมากนะ อันนี้มันตามจัดเลยนะครับตามแบบไม่ได้ใกล้เลยอะ ไอเทมห่างกันมาก ตรงนี้ wave เข้าสวยมากเลยนะครับ wave เข้า3ทางเลยนะเราก็ลองเล่นดูนะครับ คิกซี่เสีย ulti ไปนะ พยายามอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าฝั่งไหนใช้ ultimate ไปแล้วบ้าง ulti สำคัญฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะ พยายามหาข้อมูลให้ตัวเองแล้วก็หาให้ทีมนะครับ อย่างน้อยให้เรารู้ว่าตัวนี้ ulti ไปแล้วนะเราจะได้กล้าเล่น ตรงนี้ฝืนขึ้นไม่ได้นะครับลิกเตอร์เข้าลึกมากเลย ผมตัดสินใจออกทอยเลยนะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเวทหลายตัวนะครับ ตอนนี้ damage เวอร์มากแล้วนะแทบจะวิ่งตีได้เลยนะครับถ้ามีทอยเนี่ยหูย บอกเลยว่าเอาคีล่าไม่ลงนะ ฝั่งเขาเทมา5ตัวเลยเมื่อกี้ ติด curse นะครับอาจจะตี object ช้านิดนึงนะ ก็เลยตัดสินใจมาฟาร์มก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะ คือถ้าผมได้ทอยเนี่ยผมเอาสุดแน่นะเพราะว่า ฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ย ยังไงก็ไม่มี damage ที่จะปิดคีร่าแน่ๆนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยคีร่ามันก็หลบ skill ได้อยู่แล้วนะแล้วยิ่งมีทอยการพลาดอีก แทบจะรอดแบบ 100% เลยนะ รออีกรอบนึงนะครับ เซตของไว้เอาชัวร์นะ ผมจะเลือกขายรองเท้าออกไอเทมนะ ทอยเนี่ยจะเก็บไว้ใช้นะครับ ตรงนี้พร้อม max เลยครับ โฟกัสตัวหลังก่อนนะ เอาตัว damage ฝั่งเขาก่อนนะครับ หูยแล้ว combo 2รอบแบบนี้รอดยากครับ อีริน คีร่าตีหมดแล้วเนี่ย skill 1กับ skill 2จะรี cooldown นะ19 kill นะครับตอนนี้ ป้อมก่อนเลยครับ ไม่ตายนะโอเมก้า คิกซี่เกิดนะเดี๋ยวมาเอาเลือดก่อน ฝั่งเขาเหลือป้อมบนแค่ป้อมเดียวนะครับ แล้วคีล่าดูดเลือดโคตรแรงเลย ตอนนี้มีเงินพอที่จะสับไอเทมแล้วนะ เห็นไหมครับว่าโอเมก้าเนี่ยเขาไม่ออกทอยจริงๆนะ กันไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ทันนะครับ เสียดายมากเลย ทำเว็บล่างสูงนะ บังคับให้ฝั่งเขาเนี่ยมากันล่างนะครับ จากนั้นเราจะคุมก๊อตง่าย เผื่อแผน2ไว้นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ถึงไฟก๊อตนะ นี่เลยครับฝั่งเขานะฝืนมาเล่นนะครับ แล้วคิกซี่เนี่ยแหลมนะโดนไปครับ สับก่อเกิดใช้นะ สับแข็งนะครับ ตอนนี้เหลือแข็งเหลือเคียวนะหูย เลือกใช้ได้เลยครับ นี่แหละครับ พลังรวยนะ ฝั่งเขาเนี่ยฝืนนะครับ จริงๆรอรับเว็บแล้วก็การบ้านก็ได้นะ เกมนี้ก็ GG เลยนะครับ เป็นเกมที่ทำเกมได้เดือดมาก แล้วแอคเลยครับ 4YES เดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรนะเกมนี้จริงๆผมก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าไม่ได้เล่นเก่งนะ Legendary MVP แล้วก็เหรียญทอง Assassin นะครับ คอร์สคิวนะเกมนี้คะแนน 15.2 เลยนะครับ มาดูสาเหตุหลักก่อนเลยอย่างแรกเลยนะโรมมิ่งฝั่งเขาฝืนออกสร้อยเขียวนะ เจอเวทเยอะเนี่ยยังไงต้องขึ้นทอยมาให้เพื่อนก่อนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมาหา map นะ นี่เขาหา map ไม่ได้นะครับ พอออกมาเนี่ยยังยืนไม่ไหวเลยนะ ตัวเองยืนไม่ไหวเนี่ยยังไงก็กันเพื่อนไม่ได้ และสำคัญเลยนะครับที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปนะกฎเหล็กของระบบนี่ครับฝั่งเขาเนี่ยมี Overlord แค่คนเดียวนะโอเมก้าคนเดียวนะ 22 ดาว ที่เหลือเนี่ย rank Commander 3 คนแล้วก็คิกซี่เนี่ย Con 9 ดาวนะ ฝั่งผมเนี่ย Overlord 4 Commander 1 หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าระบบเกมเนี่ยจะอิงจากดาวสูงที่สุดจากตี้นั้นนะครับ เช่น ถ้าสมมุติว่าตี้ผมเนี่ยมี Supreme 1 คนที่เหลือเนี่ย rank Con ถึง 10 ดาว 4 คนเลย มีโอกาสที่จะกดชนตี้ที่ Supreme ทั้ง 5 คน เพราะว่าระบบเนี่ยจะจับคู่ที่ดาวสูงสุดของแต่ละตี้มาชนกันนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่อยากให้ rank ต่างกันเกินเนี่ยมาเล่นด้วยกันก็เพราะแบบนี้นะ เรามีโอกาสสูงที่จะชนตี้ที่เป็นงานนะ rank สูงทั้ง 5 คน ซึ่งผลลัพธ์มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องเสียเปรียบนะตั้งแต่ draft ตัวแล้วนะ แม้กระทั่งการออกไอเทมการเดินเกมนะครับ ต่างกันมากเลยเกมนี้ อย่างที่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเกมนี้ไม่ได้เล่นเก่งนะ แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยมีช่องโหว่ให้เราเล่นนะครับ มันก็เลยได้แบบนี้นะ ฉะนั้นเพื่อนๆที่จะกดตี้ 5 กับเพื่อนเนี่ยก็ balance ดาวให้ดีๆนะครับ อย่าให้ดาวคนนึงเนี่ยสูงจนเกินไป มี Commander หลายคนเนี่ยก็หา Commander มาเล่นด้วยกันนะ อย่าเอา Overlord 30-40 ดาวมานะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะเจอตี้ที่ Overlord ทั้งตี้เลย แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยที่จะเจอแบบนี้นะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ